ครับศักดิ์ศรีรองแชมป์เมื่อปีที่ผ่านมาครับ
โอ้โห
ในนามของพี่น้องชุมชนจากบ้านดงยายเผาตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้
ครับแล้วคือ
ใช้ฝีพายสามประสานหมู่บ้านครับ
โอ้โห ข้อมูลหนักแน่น
ฝีพายบ้านดงยายเผาฝีพายบ้านหนองจันและฝีพายบ้านกุดชุมแสงครับพี่น้องครับ
เอาละเว้ยจัดไปในนามของยายเผา มาเจอครับเหนือวารีล่องน้ำน้ำเงินครับ
ครับจากชุมชนบ้านหนองบัวเหนือหมู่ที่ 12 ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ
ครับไม่ธรรมดา ตอนนี้เหลือกำลังไหลเข้าจุดปล่อยจุดต้นทุนครับพี่หมิงครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณโดยเฉพาะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีท่านพ่อบ้านพ่อเมืองของเราท่านนายกจิ๊บครับที่ให้โอกาสหนูน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่พี่น้องจากสตึกและพี่น้องจากสุรินทร์ได้ร่วมสืบสานประ